ครับครับครับ
พูดถึงการมาทำงานละครเวทีเรื่องนี้นิดนึงเป็นเรื่องแรกหรือเปล่าคะ
สำหรับกรีนก็เป็นเรื่องแรกค่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตได้เล่นละครเวทีซึ่งเป็นละครเวทีทางประวัติศาสตร์ด้วย
อ่า อืมพี่ปอ
ก็เป็นครั้งแรกครับที่เล่นละครเวทีแต่จริงๆมันเป็นละครเวทีเป็นละครดึกดำบรรพ์
ขยายกันอย่างนั้นเลย
ใช่
ก็ค่อนข้างที่จะ รู้สึกดีใจนะครับและรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ ได้รับเลือกให้มามาแสดง สำหรับละครเวทีเรื่องนางเสืองครับ
อืมคุณหมอลักษณ์เหรอคะ เรื่องแรกหรือเปล่าหรือว่าเป็นเรื่องที่สองแล้ว
ก็ สืบเนื่อง สืบเนื่องจากครั้งที่แล้วแสดงละครเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
อืม
ผมได้แสดงปริญญาเกียรตินะ ครูอีท แล้วก็ศิลปินแห่งชาติสามสี่ท่าน ครั้งนี้ถูกเชิญกลับมาจากพี่แขกจาก เฉลิมกรุง แต่ก็มาแสดงเป็นเรื่องที่สอง
อ่ะพูดถึงการทำงานการเตรียมตัวนิดหนึ่งเพราะเป็นละครอิงประวัติศาสตร์ต้องเตรียมตัวหนักทำการบ้านหนักไหมคะ
หนักมากค่ะหนักมากๆเพราะว่าตัวบทละครแล้วก็ คำร้องที่ต้องใช้เนี่ยไม่ใช่บทธรรมดาเป็นบทที่บทดึกดำบรรพ์อะเนาะ
อ่า
เป็นบทเป็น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 
เป็นแบบ เป็นเหมือน
เป็นเป็นเพลงโบราณนะครับเป็นเป็นละครร้องที่ที่
ใช่ค่ะ
เราเกิดมาทำไมเราเพิ่งเคยได้ยินเพลงแบบนี้ตอนนี้
ใช่ค่ะแล้วเราไม่ได้แค่ร้องธรรมดาเราต้องรำแล้วก็ร้องด้วย แล้วก็จะมีบทพูดที่เป็นบทพูดที่มันเป็นแบบบทร้อยกรองอะไรอย่างเงี้ยคือค่อนข้างจะยากแล้วก็ ต้องเข้าใจความหมายต้องตีความหมายภาษาไทยอีกชั้นหนึ่ง
อืมคุณหมอคะ
คือเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยผมพูดอยู่ประโยคเดียว หน่อพระสุรวงศ์อย่าพวงสงกา
อ่าคราวนี้
แต่คราวนี้รู้สึกจะเยอะเลยเพราะมันเป็นโหราธิบดี
อืม
และทีนี้เนี่ยไอ้บทละครร้องละครรำเนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์เพราะว่าอะไรไหมครับมันมีเพลงหน้าพาทย์กำกับ มีเพลงหน้าพาทย์เพลงครูกำกับแต่ว่า คือก็ยังเอาแบบปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอกหน้าซ้อมตั้งหลายเดือนนะนี่แสดงมกรานี่มันเพิ่งเดือนกรกฎานะอีกตั้งครึ่งปีนะอย่างน้อยซ้อมเป็นครึ่งปีอ่ะนะ
มีเวลา
ใช่มีเวลาแล้วเพราะว่าคราวที่พักที่ผมเนี่ยยุ่งนะ มีงานเยอะเพราะว่าเรามีรายการประจำอยู่หลายรายการอยู่แล้วทีนี้ทุกคนก็มีดาราก็มีหน้าที่หลักประจำแต่ว่า ถ้าเกิดว่าซ้อมยังไงนะก็ต้องผ่านยังไงก็ต้องได้เพราะเราเคยเราเคยผ่านเวลานั้นมาแล้วอะแล้วที่สำคัญเจอวิกฤตน้ำท่วมด้วยอย่างเงี้ยโอ้โหไปกันใหญ่เราเคยซ้อมมันต้องมาเจอกันนะฮะมันถึงจะได้อารมณ์ แต่ว่าผมว่า บทจะมากจะลำบากไงก็ตามทีแต่มันเป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยเลยนะ ถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งใหญ่ที่ได้มาเล่นละครเรื่องนี้หมายถึงว่าได้ส่วนหนึ่งของการรับใช้ชาติหรือการทำหน้าที่ของคนไทยเนี่ยคือการได้มารับเกียรติในตำแหน่งหน้าที่นี้นะครับ
อย่างบทโหรานี่แบบใกล้ตัวไม่ลำบาก
คงจะประมาณแบบประกาศอ่ะมันคงจะมีบทองค์การว่าสุภมาสดุล่วงสกราชคือมันเข้ากับบทเราไงคือว่าคือผมไม่ใช่ว่านึกนึกใจว่าเล่นเรื่องอะไรก็เล่นนะฮะมันต้องเข้ากับตัวเองแบบเข้ากับอารมณ์จิตวิญญาณของตัวเองด้วยนะฮะก็ก็รู้สึกดีนะฮะ
อ่า สองคนนี้นะคะ พวกบทบาทอะไรใกล้ตัวไหมคะ
บทบาทใกล้ตัวไหม
มีมั้งไหมที่มันใกล้อ่ะ
คงไม่ใกล้ตัวเพราะว่าผมรับบทเป็น
หรือว่าไกลกันเลย
เป็นพ่อขุนผาเมืองซึ่งเป็น เป็นพี่ชายของนางเสือนางเสือคือเป็นแม่ของกษัตริย์ทั้งสองพระองค์
พ่อขุน
นะครับคือพ่อขุนรามด้วยแล้วก็เป็น พ่อขุนอะไรนะ บานเมืองครับผม ซึ่งซึ่งถามว่าใกล้ตัวกับผมไหมซึ่งไม่ใกล้เลย ผมไม่มีความรับผิดชอบที่ต้องดูแลทั้งประเทศทั้งคนเยอะๆอะไรขนาดนี้แต่ รู้สึกว่าผมเป็นเกียรติมากที่ผมได้ได้มาถ่ายทอดในประวัติศาสตร์ของชาติไทยให้รู้ว่าเมื่อก่อนก่อนที่จะเป็นชาติไทยตอนนี้นี่เขาลำบากขนาดไหนเขาต้องต่อสู้กันมากขนาดไหนและเขาต้องใช้ความสามัคคีมากขนาดไหนที่จะรวมกันเป็นชาติไทยจนถึงทุกวันนี้ได้
แต่หน้าตาโบราณนี่นะ
อ่า
หน้าตานี่ได้เลยเนี่ยหน้าตานี่ได้เลย
ควรจะภูมิใจดีไหมเนี่ย
อันนี้ชมหรือว่าอะไร
ไม่ใช่หน้าตามันให้ไงคือบางการแสดงบทบาทจากอารมณ์ความรู้สึกแล้วต้องแสดงจากหน้าตาดิหน้าตาได้นะให้คนโบราณ
แล้วน้องกรีนล่ะคะ
เออจริงๆเคยเล่นขุนเดชอะค่ะแล้วก็มีโอกาสได้ไปสุโขทัยแล้วก็ได้ไปเอ่อสักการะนางเสือค่ะก็ได้พอรู้ประวัติบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาเล่นเป็นนางเสือเลยแล้วก็จะได้ไม่ไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้มาก่อนถ้าเกิดไม่ได้เป็นขุนเดชไม่ได้มีโอกาสมารำแล้วก็ไม่ได้แบบมีโอกาสที่ผู้ใหญ่ได้มาเห็นว่าเรารำเป็นแล้วก็ เราสามารถมาเล่นตรงนี้ได้ก็คงจะไม่ได้มีโอกาสมาเล่นตรงนี้นะคะแล้วก็เราซึ่งเป็นเด็กรุ่นใหม่เราก็ไม่เคยอาจจะเคยเรียนมาแต่ไม่ได้แบบเข้าถึงลึกซึ้งหรือว่าเข้าไปถึงก้นบึ้งของเรื่องอะไรเงี้ยแต่พอได้มาเล่นก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆมากๆถึงมากที่สุดเพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ เป็นอะไรที่ต้องบอกว่ายิ่งจริงเป็นคนรุ่นหลังเราได้เรายิ่งได้ถ่ายทอดทำให้คนที่แบบเป็นคนรุ่นเดียวกับจริงๆได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น
อืมน่าทานไหมคะคุณหมอ
หน้าไทยครับผมดูเขานะคุณเดชอ่ะ
เออ ทุบนะเนี่ยร่วมงานกันเนี่ย <laughs> อาจจะทำนายทายทักกันไป
แต่ที่สำคัญนะคืออยากจะฝากว่าละครเรื่องนี้ นางเสืองเนี่ยเป็นมหาราชินีพระองค์แรกแห่งราชอาณาจักรไทยที่อยู่เบื้องหลังการประกาศอิสรภาพหมายถึงประกาศอิสรภาพจากเขมรหรือขอมนะ หมายถึงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่ได้ยิ่งใหญ่หรอกขอมมีอำนาจมากมายมีอำนาจราชศักดิ์มีบารมีคุมเรา พ่อขุนพ่อขุนรามคำแหงหรือว่าพ่อขุนศรีธาราประกาศอิสรภาพเนี่ยแปลว่านางคือผู้อยู่เบื้องหลังการประกาศความเป็นชาติ
อืม
ถือว่าละครเรื่องนี้เป็นละครประวัติศาสตร์ที่ที่ต้องขอบคุณสื่อมวลชนที่ทำข่าวเพราะมันเป็นละครเวทีด้วยละครดึกดำบรรพ์ด้วยและเป็นเรื่องที่จบไปแล้วตั้งนานเป็นแบบเป็นเป็นพันพันปีอ่ะนึกไหมแต่การที่จะเฉลิมฉลองแปดสิบพระพรรษาของพระบาทเอ่อแปดสิบพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยแล้วเอาละครเรื่องนี้มาแสดงเนี่ย แหมมันปลุกปลุกกระแสของความรักสามัคคีในชาติอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
อ่ะสองคนฝากนิดนึง
ก็ ฝากนะครับติดคือผมก็อยากอยากให้ทุกคนนะครับได้ได้มาดูละครเวทีเรื่องนางเสือนะครับเพราะว่า ถ้าไม่เคยดูเนี่ยอย่าคิดว่ามันไม่สนุกอย่าคิดว่ามันน่าเบื่อมันสนุกครับมันสนุกมากมันสื่อให้เห็นถึงความเป็นชาติเรา มันสื่ ให้เห็นถึงความภูมิใจที่เราได้เกิดเป็นคนไทยมันสื่อให้เห็นถึง เราเป็นคนไทยชอบ
วันไหน
วันไหนเมื่อไหร่น่าจะเป็นอ่า รอบสื่อมวลชนแล้วก็น่าจะเป็นรอบของพระราเอ่อพระราชแดงนะคะน่าจะเป็นประมาณมกราคมยังไม่แน่ใจว่ารอบเมื่อไหร่อะค่ะ
แสดงทุกรอบไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะแสดงทุกรอบแต่ว่าเริ่มเริ่มเริ่มรอบแรกน่าจะประมาณ
สิบสิบถึงสิบเจ็ดสิบสิบถึงสิบเจ็ด
มกรา มกราคมน่าจะประมาณนี้ค่ะ รอบแล้วก็จะมีให้น้องๆเด็กๆเยาวชนมาดูด้วยให้มันเข้าใจประวัติศาสตร์ไทยแล้วก็เรื่องหนังสือ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ